เรื่องทำสัญญานี้
รับจ้าง
นะ
เล่นได้ได้ได้จ้างเข้ามาให้ไปร้องเพลงอะไรก็ได้
อืม
ตอนนี้คือแฟนคลับพี่พีชก็ยังเหมือนเดิมหนาแน่นเหมือนเดิม
ก็ยัง
เดี๋ยว
มีอยู่ยังมีแฟนๆทั้งที่นี่แล้วก็ที่ต่างประเทศ
อืม
ก็แฟนๆก็บ่นคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ค่อยได้อัปเดตในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ก็ว่าหายไปแต่ว่าจริงๆก็คือยังอยู่แต่แค่ ไม่ค่อยได้
เพราะว่า
อืม
ขี้เกียจไม่อยากอัปเดต
มันยุ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เหมือนพยายามแล้วมันไม่ใช่ nature ของเราอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามเพราะว่าคนก็จะพยายามแบบว่าบอกเราว่าไม่อัปเดตไม่อะไรเลยสักพักเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานไปแล้วนะเราไม่ได้ออกเราไม่ได้ลงอะไรเลย
แฟนคลับบอกว่าใช่ใช่ใช่ไม่อัปเดตเพราะว่าขี้เกียจ
ไม่ได้ขี้เกียจแต่แค่ว่า
อัปเดตบ้างแฟนๆ
มันเป็นค่าเติม
ใช่มันแบบ
คิดถึง
มันไม่ใช่ nature พี่แต่ก็จะพยายาม
เออแต่ว่าจะพยายามนะพี่บอกแล้วนะไม่ได้หายไปไหนอยู่ไทย รับงานทุกอย่าง
อยู่ไทยรับงาน แล้วก็นั่นแหละ
จะเจอกันตามงานต่าง
<chuckles>
จ้างได้เรียกได้
อืม
แฟนๆหายคิดถึงแล้วเนาะวันนี้ได้เจอแล้ว
ใช่ ครับก็จริงๆมันก็มีผลงานที่แบบว่า
เนี่ยดี
ต้องไปดูชื่ออะ คือมันต้องไปดูว่าคนแต่งเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเห็นตัวเรา
บอกหน่อยผลงานของอะไรบ้าง
อ่ะอย่างถ้าล่าสุดก็มีแบบว่าคือจริงๆแต่งหมดอะละครซีรีส์
เดี๋ยวก็สัมภาษณ์ต่อนะครับ
อ่ะ Miss Universe
อันไหน
ก็แต่งเพลงธีมก็แต่ง
คุณล่าสุดเนี่ยเหรอ
ที่พี่ดาเอโด แต่งก็ไม่ค่อยมีใครรู้
อื ม
ทุกคนรู้พร้อมกัน
ไม่รู้นะ
เพราะว่า
<laughs> คนอยู่เบื้องหลังเนาะเออ ได้ฟังนะ
แล้วก็จะมี
ได้ฟังอยู่
เพลงประกอบซีรีส์ครับอันนี้
ความสุนทรี
แล้วก็จะมี
นะครับขอบคุณทีมเทคนิคนะครับที่กำลังแก้ปัญหากันอยู่
แล้วก็เพลงโฆษณา ก็ ลองไปหา
ครับขอบพระคุณนะครับ
บอกว่าทำอะไรบ้าง
<chuckles>
ผู้สนับสนุน
ก็สัญญาแล้วนะว่า
ทีนะฮะ
กิจกรรมความสุขของเราในครั้งนี้นะครับกรุงเทพกลางแปลงครับผม
จะโพสต์เพราะว่าพี่ก็เพิ่งรู้ว่าจักรวาลคือเธอ ก็คือน้องแต่ง
อืม
รู้พร้อมกัน
เพราะผมฟังอยู่ <chuckles> ชอบ
โอเคสุดท้ายแล้วฝากผลงานแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ยังติดตามนิดนึงค่ะ
โอ้เพลงเนี้ยนะ สุดยอดเลย
ครับก็
เป็นฝีมือพีทแต่งนะ
ขอบคุณเสียงโรตีสายไหมนะฮะทางด้านขวามือนะฮะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆครับที่ยังติดตามพี่ก็ไม่ค่อยได้แบบว่า ไม่ค่อยได้โผล่หน้าบางคนอาจจะรู้สึกว่า
นะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะครับผม
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือเหมือนเราแบบว่า
นะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับ
เรามัน
สนับสนุนกิจกรรมความสุขของเรานะครับ
หลบ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่รับงานเบื้องหน้าแล้วอันนี้ต้องขอ
ขอบคุณฮอตต้าครับผมขอบคุณ
อืม
เคลียร์
โอเอส
คือแบบ
ขอบคุณไวท์ไวท์
จ้างได้ยังจ้าง
<laughs>
ขอบคุณเจ๊ไก่
ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะครับ
โอเค
แบบ
ขอบคุณซูเรส
เลือก ไม่
ครับ
ชอบคือมันเราก็อยู่ตรงเราก็รู้แล้วว่า
นะฮะคาเฟ่เบเกอรี่นะครับที่อร่อยมากนะครับในค่ำคืนนี้
อะไรที่เราชอบทำ
เออเช็ด
ที่มาอยู่
อะไรที่เรา
เหงื่อหน่อย
ร่วมกันนะครับผม
ไม่ชอบทำอันไหนเราทำได้อันไหนเราทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็มันไม่ได้เราไม่ได้พอที่จะลองอะไรแล้ว เราก็รู้สึกว่า
และสำหรับร้านค้าของเราชุมชนนะครับทางด้านขวามือนะครับยังสามารถใช้บริการกัน
ทำได้ ก็ทำอะไรเงี้ยครับ แต่จ้างได้
อืม
ได้นะครับเพื่อให้การชมภาพยนตร์ของเราในค่ำคืน
ขอบคุณครับ
อืม
นี้
ผมก็ดูนะรักแห่งสยามนี่ผมดูพีทนะ
นะครับสยามเซ็นเตอร์ของเรา